สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เสยบุตรเรื่องเล่าวันนี้ก็อยู่ในช่วงรายการข่าวเด่นประเด็นร้อนในสังคมออนไลน์ข่าวเมื่อวันที่ 27 เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีร้านขนมเจ้าหนึ่งทำอาลัวออกมาเป็นพระเครื่องมีสีสันสดใสไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังพระนางพญาทรงสามเหลี่ยมพระรอดหรือว่าพระขุนแผนไม่ก็พระทรงกลมเมื่อภาพได้ถูกแชร์ออกไปโดยเจ้าของเพจร้านขนมชื่อมาดามชุบโดยเปิดจำหน่ายกล่องละ100 บาทมีจำนวน 20 ชิ้นซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชื่นชอบขนมหวานเป็นจำนวนมากจนออเดอร์เข้ามาอย่างล้นหลามเลยครับส่วนใหญ่ก็หนักไปทางชื่นชมไอเดียและฝีมือในการผลิตขนมอาลัวโพสต์ดังกล่าวก็มียอดแชร์กว่า 13,000 ครั้งพร้อมข้อความขอโทษที่ล่าช้าเพราะมีผู้ช่วยแค่1คนคือลูกสาววัย6 ขวบเท่านั้นครับแน่นอนว่าที่นี่ประเทศไทยย่อมมีกระแสต่อต้านว่าเป็นของสูงไม่เหมาะสมพระเครื่องเนี่ยเอาไว้เคารพบูชาการเอามาทำขนมเข้าปากก็ย่อมเป็นเรื่องไม่สมควรครับคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพระเป็นของสูงนะคะเราแอบรู้สึกแปลกๆไม่ได้ว่านะคะแต่เราเป็นคนนับถือพุทธแล้วเรารู้สึกว่าไม่ควรเท่าไหร่เหมือนเราเคารพพ่อแม่ถ้าทำรูปพ่อแม่ให้คนอื่นกินมันคงรู้สึกแปลกๆใช่ไหมคะอย่าว่าเรานะคะอันนี้เป็นความคิดเราอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไม่กล้ากินกลัวบาปฮ่าฮ่าฮ่าหรือบอกว่ามันสมควรจะเอามาเล่นเหรอครับอีกคนนึงบอกว่าผมไม่โอเคเลยนะรู้สึกไม่ดีเราจะยกคนที่งมงายหรือทำผิดอย่างอื่นมาเปรียบไม่ได้อันนั้นเขาผิดเรื่องของเขาทำไมเราต้องคิดว่าเราทำได้นอกเหนือความเชื่อความศรัทธามันมีเรื่องให้เกลียดกันกาลเทศะด้วยครับแต่บางคอมเมนต์ก็ไม่ซีเรียสนะฮะบอกว่าผมก็เล่นพระนะทุกวันนี้ก็หากินกับพระยอมรับตรงๆแต่ผมมองเคสนี้ว่ามันก็ไอเดียดีนะแถมสร้างรายได้ให้กับเจ้าของอีกดีกว่าไอ้พวกทำพระปลอมออกมาหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลยแบบนั้นของแบบนี้มันแล้วแต่มุมมองครับมองให้เป็นกลางแล้วจะรู้ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใครไม่ชอบรูปนี้ก็ให้เขาทำแบบอื่นให้แม่ค้าเขาก็บอกอยู่นะแฮชแท็กเหมือนเขาทำตามรูปแบบที่เราสั่งแหละเขาทำรูปแบบนี้ได้ด้วยนะแค่นั้นเองครับก็ยังมีความเห็นของพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณให้ความเห็นว่าใครรับไม่ได้อาตมาเคารพสิทธิ์ในความเห็นนะแต่สำหรับอาตมาไม่เห็นว่าเป็นเรื่องลบหลู่อะไรเรามักรับกันไม่ได้หรอกสำหรับเรื่องลักษณะนี้แต่เรารับได้ถ้าพระเครื่องเหล่านี้จะถูกปั๊มออกมาวางขายเป็นตะกร้าตะกร้าองค์ละ5 บาท 10 บาทเรารับไม่ได้ที่พระเครื่องจะกลายเป็นขนมแต่เรารับได้ถ้าพระเครื่องกลายเป็นสินค้ามีราคาซึ่งคนจะค้าขายกันเหมือนเพชรพลอยในราคาหลายล้านคนที่ซีเรียสเรื่องการปรามาสพระพุทธเจ้าในรูปแบบขนมช่วยซีเรียสเวลาคนเอาพระพุทธเจ้าไปทำเป็นเรื่องไสยศาสตร์อวดอ้างสรรพคุณในการค้าขายและหลอกลวงคนด้วยนะทั้งนี้เมื่อวันที่ 18 เมษายน นายณรงค์ทรงอารมณ์ผอ.สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวว่าเป็นสิ่งไม่เหมาะสมไม่สมควรทำขนมอาลัวรูปทรงพระเครื่องโดยจะเตรียมทำหนังสือชี้แจงร้านขนมดังกล่าวว่าทำไม่ได้และไม่สมควรเพราะรูปพระเครื่องถือเป็นวัตถุมงคลเครื่องสักการะบูชา จากนั้นพระมหาไพรวัลย์วรรณบุตรได้โพสต์แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ต่อพศว่าสำนักงานพุทธกล้าชี้ว่าขนมพระเครื่องไม่เหมาะสมแต่สำนักพุทธไม่กล้าชี้ว่าไอ้ไข่อยู่ในวัดคนพากันไปจุดประทัดเซ่นไหว้เช่นนั้นไม่เหมาะสมแต่สำนักพุทธไม่กล้าชี้ว่าพระพิฆเนศองค์ใหญ่กว่าโบสถ์หลังคาวัดไม่เหมาะสมสำนักงานพุทธกล้าชี้ว่าขนมพระเครื่องไม่เหมาะสมแต่ไม่กล้าชี้ว่าการบูชาราหูบูชาพญานาคการทำพิธีดูดวงเจิมหน้าผากลงหน้าทองครอบครูซึ่งทำในวัดดังๆเนี่ยไม่เหมาะสมทั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการเอาวัตถุมงคลมาทำขนมในยุคที่จตุคามรามเทพรุ่งเรืองจนเป็นพุทธพาณิชย์ขายกันเป็นล่ำเป็นสันพระพยอมกัลยาโนแห่งวัดสวนแก้วได้เคยจะทำจตุคามขึ้นมาเป็นคุกกี้คล้ายโอริโอเพื่อเตือนสติชาวพุทธพระพยอมได้เล่าถึงเหตุผลในการทำคุกกี้จตุคามโดยไม่มีเจตนาลบหลู่แต่ท่านกล่าวว่านับตั้งแต่เกิดกระแสจตุคามรามเทพคนไทยก็หันไปพึ่งวัตถุมงคลจะสร้างตึกสร้างวัดหรืออยากรวยไม่คิดพึ่งตนเองเราเลยสร้างคุกกี้จตุคามชูคิดสี่คำโคตรรวยขึ้นมาปลุกเสกด้วยคำสอนพระพุทธศาสนาโดยบรรจุคำว่าอูอากาสะเป็นยันคาถามหาเศรษฐีที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แปลว่าขยันหาขยันเก็บเลือกคบเลือกใช้และเข้าถึงคำสี่คำนี้ได้ก็จะรวยได้รวยดีอย่างแน่นอนตอนนี้คนก็หันมานิยมจตุคามกันมากสั่งจองกันไปถึงเดือนสิงหาแต่คนที่ไม่ชอบก็หาว่าเราลบหลู่จตุคามแถมขู่ว่าถ้าเหรียญค้างสต็อกเราจะต้องรับผิดชอบคนที่ยังยึดถือในวัตถุมงคลยังมีอีกเยอะเพราะขณะนี้บ้านเมืองเรากำลังโกลาหลผู้คนจนลงต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมีอะไรหวังผลให้รวยได้ก็เอาหมดซึ่งจริงๆที่สร้างจตุคามขึ้นมาเพื่อเตือนสติให้คนไทยได้ฉุกคิดและเข้าถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงไม่ยึดติดในวัตถุมงคลจนเกินไปและอยากให้คนไทยได้ฉุกคิดหันมาทำอะไรเพื่อประเทศชาติกันดีกว่านอกจากจตุคามในไทยแล้วทั้งนี้ในต่างประเทศยังเคยมีผลิตภัณฑ์ที่เอาพระพุทธรูปไปใส่ในขนมหวานและเครื่องดื่มเช่นร้านชานมโบบาอิซึมมีสกรีนแก้วเป็นเศียรพระพุทธรูปเมื่อกระทรวงต่างประเทศไทยยื่นเรื่องไปและชี้แจงสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่พอใจในคนไทยบางกลุ่มว่าไม่เหมาะสมโดยผู้บริหารของร้านได้ชี้แจงว่าทางร้านไม่มีเจตนาลบหลู่ศาสนาหรือความเชื่อใดๆและมีความไม่สบายใจอย่างยิ่งกับกรณีที่เกิดขึ้นปัจจุบันทางร้านได้ยกเลิกการใช้มัสคอตนี้แล้วผู้บริหารของร้านได้อธิบายว่าแนวคิดของโบบาอิซึมไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาโดยให้ข้อมูลว่าโบบาอิซึมมาจากคำว่าโบบาแปลว่าไข่มุกและเติมคำว่าอิซึมเพื่อสื่อถึงปรัชญาชีวิตเท่านั้นทางร้านได้มีหนังสือชี้แจงเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมะนิลาในกรณีดังกล่าวอย่างเรียบร้อยแล้วครับและประเทศที่ทำขนมทรงคล้ายพระพุทธรูปเห็นจะหนีไม่พ้นประเทศญี่ปุ่นมีทั้งไอศกรีมขนมสอดไส้ยี่ห้อเบียร์ยกตัวอย่างเช่นนายโคชิคาวาชิได้แกะสลักขนมอุไมโบะเป็นรูปพระพุทธเจ้าจำนวน107 ชิ้นวางไว้ในฝาแก้วครอบตั้งแสดงภายในบ้านพักของเขาในกรุงโตเกียวขนมอุไมโบะนี้ทำจากข้าวโพดเป็นขนมที่เด็กๆญี่ปุ่นโปรดปรานครับคาวาชิเข้าถึงพระพุทธศาสนาครั้งแรกในพิธีศพของคุณตาเขาและตระหนักว่าความตายเป็นสัจธรรมเขาจึงเปลี่ยนความโศกเศร้ามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานศิลปะโดยศิลปินผู้นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากพระพุทธรูปไม้เอ็นกุซึ่งแกะสลักโดยเอ็นกุช่างแกะที่มีชื่อเสียงในยุคเอโดะราวคริสตศตวรรษที่ 17 โดยไม่ซ้ำหน้ากันถึง 120,000 องค์เลยทีเดียว หรือร้านช็อกโกแลตชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างโคโค่เมจิกได้ผลิตช็อกโกแลตที่เป็นรูปเศียรของพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้า แม้ว่าคนไทยจะบอกว่าไม่เหมาะสม แต่ญี่ปุ่นกลับมองว่าสร้างสรรค์ดีครับ ทั้งนี้ก็มียี่ห้อพุดดิ้งในเมืองนาระ ในร้านวาโพโรบะไดบุสึปุริน โดยแบรนด์นี้ก็มีพุดดิ้งหลายรสชาติได้แก่รสคัสตาร์ด รสชาของนาระ รสชีส รสช็อกโกแลต รสคาปูชิโน่ รสเหล้าของนารา นอกจากนี้ก็มีซีรีส์พุดดิ้งเขากวางมี 3 รส ร้านนี้ก็มีหลายสาขาที่ใกล้ๆกับวัดโทไทจิ แล้วก็ยังมีขนมรูปพระพุทธรูปกินกับเครปอีกร้านหนึ่งด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีกัมมี่เยลลี่ลูกอม โดยจำลองมาจากพระพุทธรูปองค์ยักษ์ชื่อดังนั่นเองครับ ทั้งนี้เรื่องความเหมาะสมก็คงไม่สามารถตัดสินแทนข้ามประเทศได้หรอกครับ ทั้งนี้ยังเคยมีกรณีที่องค์กรพุทธของไทยยื่นเรื่องให้ญี่ปุ่นเลิกฉายอนิเมะเรื่องเซนยังแมนศาสดาลาพักร้อน แต่กลับได้รับการปฏิเสธเพราะว่าไม่ผิดกฎหมายในประเทศญี่ปุ่น ในฐานะ secular state ที่ใช้กฎหมายฆราวาสครับ คือคนญี่ปุ่นก็มองว่าทุกอย่างก็แค่สมมติจะไปยึดติดอะไรกับรูปปั้น ทุกอย่างก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแค่นั้นเองครับ ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยตัดสินกันเองแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมก็จบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ